ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ และสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้เรามีเรื่องราวเกี่ยวกับการพกของมงคลติดกระเป๋าสตางค์เพื่อเรียกทรัพย์สำหรับคนไหนที่ไม่รู้ว่าสิ่งเหล่านี้สามารถช่วยดูดทรัพย์ได้ ใครที่กำลังมีปัญหาเรื่องการเงินลองไปหาของสามสิ่งนี้มาเก็บไว้ในกระเป๋าด้วย เพราะว่ามันอาจจะช่วยในเรื่องของเคล็ดลับการดูดทรัพย์ก็เป็นได้ เรามาดูว่าของสามสิ่งที่ควรมีติดกระเป๋าสตางค์มีอะไรบ้าง หนึ่ง เหรียญโบราณ อีกหนึ่งความเชื่อยึดถือมาแต่โบราณ คือให้เก็บเหรียญโบราณติดกระเป๋าสตางค์เอาไว้ เชื่อว่ายิ่งเก่ามากเท่าไหร่จะยิ่งศักดิ์สิทธิ์เพราะแก้ปราณสี่พิฆาต ทั้งยังช่วยขับไล่สิ่งชั่วร้าย ภูตผีปีศาจต่างๆได้ และเหรียญที่เหมาะแก่การเก็บที่สุด คือเหรียญเก่าหนึ่งสตางค์ในสมัยก่อน เชื่อว่าจะช่วยหนุนดวงการเงิน โดยเฉพาะผู้ที่ค้าขาย ปล่อยสินเชื่อ จะมีกำไรไม่ขาดทุน สอง การ์ดสีเหลือง เพราะเชื่อว่าสีเหลืองเป็นตัวแทนของธาตุดิน ธาตุแห่งความเป็นปึกแผ่น มั่นคง เสริมดวงการงานได้ อาจจะเก็บเป็นบัตรเครดิต บัตร เอ ที เอ็ม ที่มีสีเหลือง หรือซองใส่บัตรสีเหลือง พกติดไว้ในกระเป๋าสตางค์เสมอ งานที่ทำอยู่จะก้าวหน้ารวดเร็ว ไม่มีปัญหาติดขัด ไม่ต้องเปลี่ยนงานบ่อยๆ สาม โบราณเชื่อว่าหากอยากมีเงินเก็บควรเก็บธนบัตรที่มีเลขลงท้ายเป็นเลขมงคลไว้ในกระเป๋าสตางค์เสมอ เช่น ลงท้ายด้วยเลขแปดและสี่ เพราะเชื่อว่าเป็นเลขที่มีอำนาจ แฝงเรื่องความมั่งคั่ง จะช่วยหนุนดวงการเงิน ทำให้มีเงินไหลเข้ากระเป๋าไม่ขาดสาย ควรเก็บไว้ในช่องใดช่องหนึ่งของกระเป๋า เพื่อไม่ให้ปะปนกับธนบัตรใบอื่น และไม่ควรนำออกมาใช้เด็ดขาด และนี่ก็คือของมงคลสามอย่างที่ควรพกติดไว้ในกระเป๋าสตางค์ เมื่อเรารู้อย่างนี้แล้ว อันดับต่อไปก็คือการเลือกสีกระเป๋าสตางค์ตามวันเกิดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ สำหรับผู้ที่มีความเชื่อเรื่องของโชคชะตา ช่วยเสริมดวงด้านต่างๆ ให้ชีวิตเป็นไปอย่างราบรื่น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเงินทอง การงาน สุขภาพ หรือกระทั่งความรักวันนี้เรามีสีกระเป๋าสตางค์มาให้ท่านเลือกตามวันเกิดเพื่อช่วยเสริมดวงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ โดยเราจะเริ่มจากผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ สำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์มักจะเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำสูง มีความกระตือรือร้น และความทะเยอทะยาน แต่ก็มีนิสัยใจร้อนเหมือนพระอาทิตย์ตามวันเกิด จึงมีลักษณะเฉพาะตัว คือเป็นคนทำอะไรรวดเร็ว ว่องไว เหมือนคนรีบร้อนตลอดเวลา ไม่ชอบการรอคอยอะไรนานๆ จนบางครั้งจึงอาจจะวู่วามจนเกินไป สำหรับสีกระเป๋าสตางค์ตามวันเกิดที่ถูกโฉลก และเสริมดวงชะตาให้กับคนที่เกิดวันอาทิตย์ สีแดง สีชมพู และสีโอรส เป็นสีกระเป๋าสตางค์ตามวันเกิดที่จะช่วยส่งเสริมดวง เรื่องของอำนาจบารมี และความเป็นผู้นำ จะทำให้มีคนให้ความเคารพเชื่อถือ และเป็นที่น่าเกรงขาม เกรงใจของผู้พบเห็น ทั้งลูกน้องในที่ทำงาน หรือผู้ที่มีศักดินาน้อย สีเหลือง สีเหลืองอ่อน สีขาว และสีเทา เป็นสีที่ช่วยส่งเสริมในเรื่องของสุขภาพ ทั้งจากโรคภัยไข้เจ็บ และความปลอดภัยจากอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นได้ ทำให้คนที่เกิดวันอาทิตย์มักจะไม่สบายบ่อยๆ เจ็บเล็กๆน้อยๆ ไปจนถึงเจ็บหนัก หรือเกิดอุบัติเหตุต่างๆ ในทุกๆด้านจะช่วยทุเลาลงได้ สีเขียวอ่อนหรือสีเขียวแก่ เสริมเรื่องโชคลาภ สีดำ สีม่วง หรือสีน้ำตาลเข้ม เป็นสีที่ช่วยส่งเสริมเรื่องทรัพย์สินเงินทอง ด้านการเงิน และโชคลาภต่างๆ ถือเป็นสีดูดซับ และจะทำให้เงินทองไหลมาเทมา เก็บเงินง่าย ทำมาค้าขึ้น กิจการรุ่งเรือง ธุรกิจเติบโตก้าวหน้า หรือจะมีงานการเข้ามาไม่ขาดสายทำให้เงินก็เข้ามาไม่มีหยุดหย่อน เข้ามาเติมเต็มตลอดชีวิตไม่ขัดสน สีไม่ถูกโฉลกกับคนที่เกิดวันอาทิตย์ คือสีน้ำเงิน สีฟ้า และสีคราม จะทำให้การงานหรือธุรกิจต่างๆที่ทำอยู่ ไม่ว่าอะไรก็ตาม จะมีอุปสรรค เกิดปัญหาหยุมหยิมจุกจิก ให้วุ่นวายอยู่เนืองๆ ทำอะไรก็ไม่ได้ดั่งใจหวัง แม้ว่าจะมีการวางแผนไว้แล้วอย่างดี และรอบคอบแล้วก็ตามส่วนเรื่องของธนบัตรที่นำมาใช้เป็นขวัญถุงหรือขวัญกระเป๋า เมื่อมีการซื้อกระเป๋าสตางค์ใหม่แล้วนั้น สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ แนะนำว่าให้ใส่ธนบัตรใบละห้าสิบบาท ที่มีเลขลงท้ายด้วยหกแปดหรือแปดหก เป็นการเสริมดวงสีกระเป๋าสตางค์ตามวันเกิดให้ดียิ่งขึ้น สำหรับคนเกิดวันจันทร์ มักเป็นคนมีเสน่ห์และวาทศิลป์ที่ดี สังเกตง่ายๆ จากการที่มักมีคนรักและเอ็นดู คนที่เกิดวันจันทร์ เพราะมักพูดวาจาอ่อนหวาน และยังมีผิวพรรณผุดผ่องสวยงาม มักเป็นคนที่มีความอ่อนไหวง่าย และยังถูกมองว่าเป็นคนเจ้าชู้อีกด้วย ด้วยความที่เป็นคนเจ้าเสน่ห์เอามากๆ จากการพูดจา จากตัวเจ้าตัวเอง เหมือนพระจันทร์ที่สวยงาม ยามค่ำคืน จึงทำให้มีความรัก และมักมีความสัมพันธ์กับใครได้ ไม่นาน และไม่จริงจังมากนัก สีกระเป๋าสตางค์ตามวันเกิดที่ถูกโฉลกและเสริมดวงชะตาให้กับคนเกิดวันจันทร์ สีเหลือง สีเหลืองอ่อน สีขาว สีเทา สีเขียวอ่อน หรือสีเขียวแก่ เป็นสีที่ช่วยส่งเสริมดวง เรื่องของอำนาจและบารมี ทำให้มีบุคลิกภาพ ความอ่อนโยน และความใจเย็น ผู้ใดที่พบเห็น หรือแม้แต่ผู้คนที่อยู่รอบตัว ก็ต่างพากันหลงไหล และให้ความเมตตากรุณา สีชมพูหรือสีโอรส เป็นสีกระเป๋าสตางค์ตามวันเกิดที่ช่วยส่งเสริมดวงเรื่องสุขภาพ ทำให้ทั้งร่างกายและจิตใจเข้มแข็ง แข็งแรง ไม่เจ็บป่วยหรือเป็นไข้ง่ายๆ รวมไปถึงช่วยป้องกันคุ้มภัยให้ปลอดภัยจากอุบัติเหตุต่างๆ ที่อาจเกิดขึ้น สีดำ สีม่วง หรือสีน้ำตาลเข้ม เป็นสีที่ช่วยส่งเสริมเรื่องของโชคลาภ จะทำให้ได้ประสบพบเจอแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามา ทำงานการสิ่งใดก็จะลุล่วงไปด้วยดี ธุรกิจกิจการต่างๆก้าวหน้าเจริญรุ่งเรือง ไร้อุปสรรคเข้ามาขัดขวาง สีเหลืองเข้ม สีทอง สีส้ม สีแสด เป็นสีที่ช่วยส่งเสริมดวงเรื่องของเงินทอง ทั้งทรัพย์สมบัติ มรดกตกทอด และการทำมาค้าขาย จะทำให้เงินทองไหลมาเทมา มีเงินเข้าเติมเต็มตลอดเวลา และรวมไปถึงจะได้โชคลาภจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงทายอีกด้วย สำหรับสีกระเป๋าสตางค์ตามวันเกิดที่ไม่ควรใช้ หรือเป็นสีกาลกินี สีไม่ถูกโฉลกกับคนที่เกิดวันจันทร์ คือสีแดง เพราะจะทำให้เก็บเงินทองไม่อยู่ ได้มาเท่าไหร่ก็จะใช้เงินนั้นจนหมดไป หรือกระทั่งเงินที่เก็บหอมรอมริบมีอยู่แล้ว ก็จะเป็นอันมีเรื่องให้ต้องจับจ่ายใช้สอย อย่างคาดไม่ถึง เป็นลักษณะของเงินทองรั่วไหลนั่นเอง ส่วนเรื่องของธนบัตรที่นำมาใช้เป็นเงินขวัญถุงในกระเป๋า เมื่อมีการซื้อกระเป๋าสตางค์ใหม่แล้วนั้น สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ แนะนำว่าให้ใส่ธนบัตรใบละ ยี่สิบ บาท ที่มีเลขลงท้ายด้วย ห้าหก หรือ หกห้า ลงไป เป็นการเสริมดวงสีกระเป๋าตามวันเกิดให้ดียิ่งขึ้น สำหรับคนที่เกิดวันอังคาร ถือว่าเป็นคนที่มีดวงแข็งมากที่สุดในจำนวนวันทั้งเจ็ดวัน จึงมักดูเป็นคนห้าวหาญ มีความทะเยอทะยาน และต้องการความก้าวหน้าในเรื่องของหน้าที่การงาน ลักษณะที่สังเกตง่ายๆ ของคนที่เกิดในวันนี้ คือเป็นคนที่ตรงไปตรงมา พูดตรง กล้าได้ กล้าเสีย ตัดสินใจเร็ว กระฉับกระเฉง และมุทะลุ สำหรับสีกระเป๋าสตางค์ตามวันเกิดที่ถูกโฉลกและเสริมดวงชะตาให้กับคนที่เกิดวันอังคาร สีชมพู สีโอรส สีดำ สีม่วง หรือสีน้ำตาลเข้ม เป็นสีที่ช่วยส่งเสริมดวงเรื่องอำนาจและบารมีได้ดี ช่วยเรื่องความทะเยอทะยานและความก้าวหน้าในหน้าที่การงาน ทำให้ทุกอย่างเป็นไปอย่างราบรื่นมีคนคอยช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำชู และลดอุปสรรคที่อาจจะเกิดขึ้นได้ สีเขียวอ่อนหรือสีเขียวแก่ เป็นสีที่ช่วยส่งเสริมดวงเรื่องของสุขภาพ ความปลอดภัย ทำให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง จิตใจแข็งแรงสมบูรณ์ ไม่เจ็บไม่ป่วย รวมถึงช่วยเป็นเกราะคุ้มภัย ป้องกันภัยอันตรายต่างๆ ที่อาจจะเข้ามา ทั้งอุบัติเหตุหรือภัยในด้านอื่นๆด้วย สีเหลืองเข้ม สีทอง สีส้ม หรือสีแสด เป็นสีกระเป๋าสตางค์ตามวันเกิดที่ช่วยส่งเสริมดวงเรื่องของโชคลาภ ทำให้ได้พบเจอแต่สิ่งที่ดีๆ และคนที่ดีๆเข้ามาในชีวิต ทำสิ่งใดก็ลุล่วง ไม่มีอุปสรรคมาขัดขวางให้สะดุด มีคนคอยช่วยเหลือให้ผ่านพ้นไปด้วยดี สีเทาเข้ม เป็นสีที่ช่วยส่งเสริมดวงเรื่องเงินทองและทรัพย์สมบัติทำให้มีรายได้เพิ่มขึ้น หากทำการค้าขายก็จะร่ำรวย มีเงินทองไหลมาเทมา กิจการงานรุ่งเรือง ธุรกิจไปได้ด้วยดี มีเงินเข้ามาแบบไม่ขาดสาย และยังทำให้เงินพอกพูนไม่รั่วไหลอีกด้วย สามารถเก็บเงินได้เป็นกอบเป็นกำ สำหรับสีกระเป๋าสตางค์ตามวันเกิดที่ไม่ควรใช้ หรือเป็นสีกาลกินี สีไม่ถูกโฉลกกับคนที่เกิดวันอังคาร คือสีเหลืองอ่อนและสีเขียว เพราะจะทำให้อารมณ์รุนแรง ฉุนเฉียว และเอาแน่เอานอนไม่ได้ การงานต่างๆจะเกิดความเสียหาย ไม่เจริญก้าวหน้า และยังทำให้เสียเงินราวกับกระเป๋ารั่ว เงินไหลออกหมด เพราะมีเรื่องทำให้ต้องเสียทรัพย์สินอยู่เป็นนิจ และบางทีก็มาแบบไม่คาดฝันอีกด้วย ส่วนเรื่องของธนบัตรที่นำมาใช้เป็นขวัญถุงขวัญกระเป๋า เมื่อมีการซื้อกระเป๋าสตางค์ใหม่แล้วนั้น สำหรับคนที่เกิดวันอังคาร แนะนำว่าให้ใส่ธนบัตรใบละห้าสิบบาท ที่มีเลขลงท้ายด้วยสามหกหรือหกสามลงไป เป็นการเสริมดวงสีกระเป๋าสตางค์ตามวันเกิดให้ดียิ่งขึ้น สำหรับคนที่เกิดวันพุธกลางวัน มักเป็นคนที่มีความขยันขันแข็งในการทำงานทำการ และมีความสุขุมรอบคอบ นิ่มนวล ลักษณะที่สังเกตง่ายๆ คนที่เกิดวันนี้จะเป็นคนที่นิ่งๆ นิ่มนวล อ่อนโยน และพูดก่อนคิดเสมอ แต่ในบางครั้งก็ไม่ค่อยมีความมั่นใจในตัวเองนัก ไม่กล้าตัดสินใจอะไรด้วยตนเอง ไม่เด็ดขาด จึงไม่เหมาะกับการให้เป็นผู้นำสักเท่าไหร่ สีกระเป๋าสตางค์ตามวันเกิดที่ถูกโฉลก และเสริมดวงชะตาให้กับคนที่เกิดวันพุธกลางวัน สีเขียวอ่อน สีเขียวแก่ สีเหลืองเข้ม สีทอง สีส้ม หรือสีแสด เป็นสีที่ช่วยส่งเสริมดวงเรื่องอำนาจบารมี ทำให้มีความเป็นผู้นำ มีผู้ให้ความเคารพนับถือ และมีผู้เกรงขาม สร้างความมั่นใจ ตัดสินใจเด็ดขาดไม่โลเล สีดำ สีม่วง หรือสีน้ำตาลเข้ม เป็นสีที่ช่วยส่งเสริมดวงเรื่องสุขภาพ และความปลอดภัย ช่วยให้มีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บเข้ามากล้ำกราย รวมทั้งยังปลอดภัยจากพยันตรายทั้งหลายที่อาจเกิดขึ้นได้อีกด้วย สีเทาเข้ม เป็นสีที่ช่วยส่งเสริมดวงเรื่องโชคลาภ ทำให้พบเจอแต่สิ่งที่ดีๆ คนดีๆในชีวิต ทำงานการสิ่งใดก็ลุล่วงไปได้ด้วยดี ธุรกิจการงานการค้าต่างๆ ก้าวหน้าเจริญรุ่งเรือง ทำมาค้าขึ้น ไร้ซึ่งอุปสรรคเข้ามาขัดขวาง สีน้ำเงิน สีฟ้า และสีคราม เป็นสีกระเป๋าสตางค์ตามวันเกิด ที่จะช่วยส่งเสริมดวงเรื่องการเงินด้านต่างๆ ทั้งทรัพย์สินมรดก หรือแม้แต่เงินทองจากการทำมาค้าขาย ทำกิจการธุรกิจต่างๆ ทำให้ร่ำรวยเงินทองสมใจหวัง มีเงินทองไหลมาเทมาไม่ขาด เงินเข้ากระเป๋าเป็นกอบเป็นกำ ไม่มีรั่วไหล สำหรับสีกระเป๋าสตางค์ตามวันเกิดที่ไม่ควรใช้ หรือเป็นกาลกินี สีที่ไม่ถูกโฉลกกับคนที่เกิดวันพุธกลางวัน คือสีชมพูและสีโอรส เพราะจะเป็นสีที่จะไปขัดโชคขัดลาภ ทำให้โชคลาภด้านต่างๆ ที่กำลังจะเข้ามา หรือกำลังจะเป็นไปได้ด้วยดี และเจริญก้าวหน้า มีอุปสรรคมาขัดขวาง ทำการใดก็ไม่สมหวัง คิดการอะไรก็จะต้องมีเรื่อง ให้ไม่สามารถทำได้ ตามที่วางแผนเอาไว้ แม้จะวางแผนมาอย่างรอบคอบแล้วก็ตาม ส่วนเรื่องของธนบัตรที่นำมาใช้เป็นเงินขวัญถุงกระเป๋า เมื่อมีการซื้อกระเป๋าสตางค์ใหม่แล้ว สำหรับคนที่เกิดวันพุธกลางวัน แนะนำว่าให้ใส่ธนบัตรใบละหนึ่งร้อยบาท ที่มีเลขลงท้ายด้วยสองสี่หรือสี่สองลงไปเป็นการเสริมดวงสีกระเป๋าสตางค์ตามวันเกิดให้ดียิ่งขึ้น สำหรับคนที่เกิดวันพุธกลางคืน เป็นคนที่มีบุคลิกลักษณะที่ตรงข้ามกับคนที่เกิดวันพุธกลางวันโดยสิ้นเชิง เพราะเป็นคนที่กล้าได้กล้าเสีย ลักษณะที่สังเกตได้ง่ายๆ ของคนที่เกิดวันนี้ คือเป็นคนที่พูดจาตรงๆ เหมือนคนขวานผ่าซาก มีความมั่นใจในตัวเองสูง ตัดสินใจเรื่องต่างๆได้อย่างเด็ดขาด เป็นผู้ที่มีความคิด วางแผนอย่างรอบคอบ และฉลาดเฉลียว มีสติปัญญาที่ดีเป็นเลิศ สีกระเป๋าสตางค์ตามวันเกิดที่ถูกโฉลกและเสริมดวงชะตาให้กับผู้ที่เกิดวันพุธกลางคืน สีเทาเข้มหรือสีแดง เป็นสีกระเป๋าสตางค์ตามวันเกิดที่ช่วยส่งเสริมดวงเรื่องของอำนาจบารมีอย่างโดดเด่น ทำให้คนให้ความเคารพเชื่อถือและเป็นที่น่าเกรงขาม เกรงใจของผู้ที่พบเห็น ทั้งลูกน้องในที่ทำงาน หรือผู้ที่มีศักดิ์น้อยกว่ามีคนคอยช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำชู ทำให้ทุกอย่างเป็นไปอย่างราบรื่น และลดอุปสรรคที่อาจจะเกิดขึ้นได้ สีน้ำเงิน สีฟ้า หรือสีคราม เป็นสีที่ช่วยส่งเสริมดวงเรื่องสุขภาพและความปลอดภัย ทำให้แข็งแรงสมบูรณ์ ทั้งร่างกายและจิตใจ ไม่เจ็บไข้ได้ป่วยง่าย รวมถึงยังช่วยป้องกันอันตราย จากภัยร้ายที่อาจจะเกิดขึ้นได้อย่างไม่คาดคิด สีเหลืองอ่อน สีขาว และสีเทา เป็นสีที่ช่วยส่งเสริมดวงเรื่องของโชคลาภ จะทำให้ได้ประสบพบเจอแต่สิ่งที่ดีๆ เข้ามาในชีวิต ทำการงานสิ่งใดก็ลุล่วงไปได้ด้วยดี ธุรกิจต่างๆก้าวหน้าเจริญรุ่งเรือง ทำมาค้าขึ้น ไม่มีอุปสรรคเข้ามาขัดขวาง มีคนคอยช่วยเหลือให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี สีชมพูหรือสีโอรส เป็นสีที่ช่วยส่งเสริมดวงเรื่องการเงินและทรัพย์สิน ทำให้มีเงินทองไหลมาเทมา มีโชคลาภด้านการเสี่ยงโชคเสี่ยงทาย ทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรือง มีงานและเงินเข้ามาอย่างไม่ขาดสาย ทำให้มีเงินเก็บหอมรอมริบเป็นถุงเป็นถัง สำหรับสีกระเป๋าสตางค์ตามวันเกิดที่ไม่ควรใช้หรือเป็นกาลกินี สีไม่ถูกโฉลกกับคนที่เกิดวันพุธกลางคืน คือสีเหลืองเข้ม สีทอง สีส้ม หรือสีแสด เพราะถือเป็นสีอัปมงคลที่คอยขัดขวางโชคลาภที่กำลังจะได้มาให้ออกไป การงานต่างๆมีอุปสรรคขัดขวางให้ไม่ประสบความสำเร็จ การเงินขัดสนติดขัด มีเรื่องต้องให้ใช้จ่าย ราวกับกระเป๋ารั่ว ส่วนเรื่องของธนบัตรที่นำมาใช้เป็นเงินขวัญถุง เมื่อมีการซื้อกระเป๋าสตางค์ใหม่แล้ว สำหรับคนที่เกิดวันพุธกลางคืน แนะนำว่าให้ใส่ธนบัตรใบละ ยี่สิบ บาท ที่มีเลขลงท้ายด้วย หนึ่งห้า หรือ ห้าหนึ่ง ลงไปเป็นการเสริมดวงสีกระเป๋าสตางค์ตามวันเกิดให้ดียิ่งขึ้น สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดี เป็นวันที่ถือเป็นตัวแทนของความเป็นครู คนที่เกิดในวันนี้จึงเป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูง และขยันอดทนต่ออุปสรรคหรือเรื่องราวต่างๆที่ต้องพบเจอ ลักษณะเด่นที่พบได้ง่าย จากคนที่เกิดวันนี้ คือจะเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์สุจริต ขยันหมั่นเพียร มุมานะอดทนในทุกๆเรื่อง ไม่ว่าจะเรื่องงาน เรื่องผู้คนรอบข้าง เป็นคนใจเย็นและเป็นมิตร สีกระเป๋าสตางค์ตามวันเกิดที่ถูกโฉลกและเสริมดวงชะตาให้กับคนที่เกิดวันพฤหัสบดี สีเหลืองเข้ม สีทอง สีส้ม สีแสด สีน้ำเงิน สีฟ้า และสีคราม เป็นสีที่ช่วยส่งเสริมดวงเรื่องอำนาจบารมี ทำให้มีความเป็นผู้นำสูง มีคนเคารพนับหน้าถือตา จากลูกน้อง หรือบริวารภายในตำแหน่งหน้าที่การงานที่รับผิดชอบมีคนเอ็นดูและคอยช่วยเหลือเกื้อหนุน สีเทาเข้ม เป็นสีกระเป๋าสตางค์ตามวันเกิดที่ช่วยส่งเสริมดวงเรื่องสุขภาพให้ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายที่จะเข้ามากล้ำกราย ไม่ว่าจะเจ็บเล็กเจ็บน้อย ไปจนเจ็บสาหัส ทำให้มีสุขภาพร่างกายและจิตใจที่แข็งแรงสมบูรณ์อยู่เสมอ ทั้งยังปกป้องให้ปลอดภัยจากอันตรายที่ไม่คาดคิดด้วย สีแดง เป็นสีที่ช่วยส่งเสริมดวงเรื่องโชคลาภ ทำให้เป็นคนโชคดี พบเจอผู้คนและสิ่งที่ดีๆเข้ามาในชีวิต ทำงานการสิ่งใดก็สำเร็จไปได้ด้วยดี ไม่มีอุปสรรคมาขัดขวาง และมีความเจริญก้าวหน้า สีเหลืองอ่อน สีขาว และสีเทา เป็นสีที่ช่วยส่งเสริมดวงเรื่องการเงิน ทำให้มีเงินแบบไหลมาเทมา มีรายได้ที่มากขึ้นหรือทำให้เก็บหอมรอมริบได้เป็นกอบเป็นกำ การทำงานทำกิจการ หรือทำมาค้าขายร่ำรวย สำหรับสีกระเป๋าสตางค์ตามวันเกิดที่ไม่ควรใช้ หรือเป็นสีกาลกินี สีไม่ถูกโฉลกกับคนที่เกิดวันพฤหัสบดี คือสีดำ สีม่วง และสีน้ำตาลเข้ม เพราะจะทำให้มีเรื่องทุกข์ร้อนหนักใจอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ทั้งปัญหาครอบครัว การงานการเงิน หรือกระทั่งความรักด้วย ส่วนเรื่องของธนบัตรที่นำมาใช้เป็นเงินขวัญถุงในกระเป๋าสตางค์ เมื่อมีการซื้อกระเป๋าสตางค์ใหม่แล้ว สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัส แนะนำว่าให้ใส่ธนบัตรใบละหนึ่งร้อยบาท ที่มีเลขลงท้ายด้วย ห้าหก หรือ หกห้า ลงไปเป็นการเสริมดวงสีกระเป๋าสตางค์ตามวันเกิดให้ดียิ่งขึ้น สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์ เป็นคนที่มีจินตนาการเป็นเลิศ มีอารมณ์ศิลปิน และมีความคิดสร้างสรรค์ เป็นคนใจเย็นและพูดจานุ่มนวล มีวาทศิลป์ ลักษณะเด่นของคนที่เกิดวันนี้ คือจะเป็นคนที่มีลักษณะเป็นมิตร ใครอยู่ใกล้ก็จะรู้สึกรักใคร่ มีเสน่ห์ในการพูด รักสวยรักงาม จนหลายๆคนมองว่าคนเกิดวันนี้เป็นคนเจ้าชู้ ไม่น้อยไปกว่าคนที่เกิดวันจันทร์เลยทีเดียว สีกระเป๋าสตางค์ตามวันเกิดที่ถูกโฉลกและเสริมดวงชะตาให้กับคนที่เกิดวันศุกร์ สีน้ำเงิน สีฟ้า สีคราม สีเหลือง สีเหลืองอ่อน สีขาว และสีเทา เป็นสีที่ช่วยส่งเสริมดวงเรื่องอำนาจบารมี และทำให้เป็นผู้นำ มีคนเคารพยำเกรง ทั้งจากลูกน้องในสังกัด และจากผู้คนที่พบเห็น มีการตัดสินใจที่เด็ดขาดแน่นอนมากขึ้น ไม่ลังเล สีแดงเป็นสีที่ช่วยส่งเสริมดวงเรื่องสุขภาพ ความปลอดภัย ถือเป็นภูมิต้านทานโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลาย ไม่ให้เข้ามาใกล้ ทำให้ไม่เจ็บไม่ป่วย ไม่ว่าจะป่วยหนักหรือเบาก็ตาม ทั้งยังช่วยป้องกันอันตรายที่เกิดขึ้นอย่างไม่คาดฝันด้วย สีชมพูหรือสีโอรส เป็นสีกระเป๋าสตางค์ตามวันเกิดที่ช่วยส่งเสริมดวงเรื่องโชคลาภ ถือเป็นสีมงคลที่เป็นสิริมงคลแก่ชีวิต ทำให้มีความเจริญก้าวหน้า ทำกิจการรุ่งเรืองไม่มีอุปสรรค มีคนคอยช่วยเหลือเกื้อกูล มีแต่สิ่งที่ดีเข้ามาในชีวิต สีเขียวอ่อนหรือสีเขียวแก่ เป็นสีที่ช่วยส่งเสริมดวงเรื่องการเงิน ทำให้มีเงินทองไหลมาเทมา เข้ามาในทุกๆทาง ทั้งการทำงานหลัก งานพิเศษ และจากการเสี่ยงโชค มีความมั่งคั่งร่ำรวย และมีเงินเข้ามาให้ใช้อย่างไม่ขัดสน สีกระเป๋าสตางค์ตามวันเกิดที่ไม่ควรใช้ หรือเป็นสีกาลกินี สีไม่ถูกโฉลกกับผู้ที่เกิดวันศุกร์คือสีเทาเข้ม เพราะจะทำให้พบเจอกับปัญหาที่เข้ามาอย่างไม่หยุดหย่อน ทั้งปัญหาใหญ่น้อย จะมีอุปสรรคมากมายมาขัดขวางได้ตลอด ทำสิ่งใดก็ไม่เจริญก้าวหน้านัก รวมทั้งเงินทองก็รั่วไหล ได้มาเท่าไหร่ก็มีเรื่องที่ต้องทำให้ต้องใช้จ่ายอยู่เสมอ ส่วนเรื่องของธนบัตรที่นำมาใช้เป็นขวัญถุงขวัญกระเป๋า เมื่อมีการซื้อกระเป๋าสตางค์ใหม่แล้ว สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์ แนะนำว่าให้ใส่ธนบัตรใบละหนึ่งร้อยบาท ที่มีเลขลงท้ายด้วย หกเก้า หรือ เก้าหก ลงไป เป็นการเสริมดวงสีกระเป๋าสตางค์ตามวันเกิดให้ดียิ่งขึ้น สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์ มักเป็นคนที่เชื่อว่ามีญาณวิเศษหรือสัมผัสที่หกที่เด่นชัดกว่าคนที่เกิดในวันอื่นๆ มีลักษณะเหมือนคนสองบุคลิก ทั้งมีความมั่นใจในตัวเองที่สูงมากๆ แต่ก็กลับเป็นคนนิ่งเงียบเคร่งขรึมเช่นกัน เป็นคนที่มีความรอบคอบและเฉลียวฉลาด มีสติปัญญาและไหวพริบที่เป็นเลิศในการแก้ไขปัญหาต่างๆ เมื่อมีอุปสรรคเข้ามา และยังแก้ไขได้อย่างรวดเร็วอีกด้วย สีกระเป๋าสตางค์ตามวันเกิดที่ถูกโฉลกและเสริมดวงชะตาให้กับคนที่เกิดวันเสาร์ สีดำ สีม่วง สีน้ำตาลเข้ม และสีเทาเข้ม เป็นสีที่ช่วยส่งเสริมดวงเรื่องของอำนาจบารมี ทำให้มีคนรักใคร่เอ็นดู มีความน่าเชื่อถือและน่าเคารพ มีผู้คนเมตตา ไว้วางใจให้ทำการสำคัญสำคัญ สีเหลืองเข้ม สีทอง สีส้ม สีแสด เป็นสีที่ช่วยส่งเสริมดวง เรื่องสุขภาพและความปลอดภัย ทำให้ร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ และยังช่วยลดอุบัติเหตุหรือภัยร้ายที่อาจจะเกิดขึ้นได้อย่างไม่คาดฝันด้วย สีน้ำเงิน สีฟ้า สีคราม เป็นสีที่ช่วยส่งเสริมดวงเรื่องโชคลาภ ทำให้มีความเจริญก้าวหน้า ทำกิจการรุ่งเรือง ไม่มีอุปสรรคเข้ามาขัดขวาง และยังมีคนคอยช่วยเหลือเกื้อกูล มีแต่สิ่งที่ดีเข้ามาในชีวิต สีแดง เป็นสีกระเป๋าสตางค์ตามวันเกิดที่ช่วยส่งเสริมดวงเรื่องเงินทองและทรัพย์สินให้มีเงินเข้ามาในหลากหลายทาง ไม่ว่าจะเป็นจากการทำงานหนัก การทำงานพิเศษ การเสี่ยงโชค หรือแม้กระทั่งลาภลอย เงินทองจะไหลมาเทมาไม่ขัดสน มีกินมีใช้ไม่ขาด สีกระเป๋าสตางค์ตามวันเกิดที่ไม่ควรใช้ หรือเป็นสีกาลกินี สีไม่ถูกโฉลกกับคนที่เกิดวันเสาร์ คือสีเขียวอ่อนและสีเขียวแก่ เพราะจะทำให้มีปัญหาด้านสุขภาพ เจ็บป่วยง่าย ต้องเข้าโรงพยาบาลอยู่บ่อยครั้ง ส่วนเรื่องของธนบัตรที่นำมาใช้เป็นขวัญถุงขวัญกระเป๋า เมื่อมีการซื้อกระเป๋าสตางค์ใหม่แล้วนั้น สำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์ แนะนำว่าให้ใส่ธนบัตรใบละ ยี่สิบ บาท ที่มีเลขลงท้ายด้วย แปดเก้า หรือ เก้าแปด เป็นการเสริมดวงสีกระเป๋าสตางค์ตามวันเกิดให้ดียิ่งขึ้น และสำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณที่มาเนื้อหาข้อมูลมาณที่นี้ที่ได้จัดทำเนื้อหาดีๆแบบนี้มาให้กับท่านผู้ฟังได้รับฟังกัน และขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟังในครั้งนี้ สำหรับวันนี้ทีมงานมัจฉาเสียงธรรม สวัสดีค่ะ